สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ทหารมาเลเซียสองลำชนกัน ระหว่างการฝึกซ้อมก่อนพิธีเฉลิมฉลองวันกองทัพเรือที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ จากคลิปดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินทั้งสองลำชนกันและตกกระแทกพื้นบริเวณสนามกีฬาของฐานทัพเรือในเมืองลูมุตซึ่งอยู่ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรโดยกู้ภัยของประเทศระบุว่าเหตุดังกล่าวส่งผลให้ลูกเรือบนเครื่องทั้งหมดสิบรายเสียชีวิตในทันทีนอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าสมเด็จพระราชาธิบดีอิบราฮิมแห่งมาเลเซียส่งร่วมแสดงความเสียพระทัยต่อเหตุการณ์นี้ผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียได้ส่งข้อความแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยออกมากล่าวว่าผู้คนทั้งชาติจะร่วมอาลัยกับโศกนาฏกรรมในครั้งนี้และพร้อมสั่งการให้กระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือมาเลเซียดำเนินการสอบสวนเพื่อค้นหาสาเหตุของการตกโดยเร็วที่สุด